สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM อัปเดตกับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตกับงานอีเวนต์ดีๆค่ะ วันนี้นะคะจะมีงานอะไรดีๆบ้างนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
งานแถลงผลการรับรองคุณภาพหลักสูตรระดับนานาชาติและความสำเร็จของการได้รับรองมาตรฐาน ABET ณ ห้องประชุมภัทรมหาราชการุณ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา โดยที่ผ่านมามหาวิทยาลัยมหิดลและทุกส่วนงานภายในมหาวิทยาลัยได้ทุ่มเทในการพัฒนาหลักสูตรให้มีคุณภาพจนสามารถดำเนินการได้บรรลุตามเป้าหมายซึ่งเป็นการยกระดับมาตรฐานการศึกษาของมหาวิทยาลัยสู่สากลตามวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยที่มุ่งสู่การเป็น World Class University จนในปัจจุบันนี้มหาวิทยาลัยมหิดลมีหลักสูตรที่ได้รับรองเพิ่มเติมทำให้มหาวิทยาลัยสามารถบรรลุได้ตามเป้าหมายการรับรองในระดับนานาชาติร้อยละสิบห้าเป็นจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบสาม หลักสูตร และคณะวิศวกรรมศาสตร์ได้รับรองหลักสูตรในระดับปริญญาตรีถึงจำนวน หก หลักสูตรด้วยกันค่ะ
จริงๆแล้วงานวันนี้เป็นงานที่เรา ตั้งใจจะขอบคุณนะครับขอบคุณ ท่านคณบดีท่านทีมงานต่างๆที่ได้ร่วมกัน ผลักดันให้หลักสูตรต่างๆได้รับการ accredit ในระดับสากลนะครับซึ่ง ท่านรองสมภพที่กำกับดูแลเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพ ได้มี เค พี ไอ ที่ตั้งไว้นะครับตั้งไว้ว่าเราจะต้องผ่านเท่านี้เปอร์เซ็นต์ซึ่งจริงๆเราสามารถทำได้มากกว่านั้นด้วยซ้ำ แล้วก็ได้ขอบคุณท่านคณบดีแล้วก็ทีมงานแต่ละคณะที่ได้รับการ accredit ในหลักสูตรต่างๆในระดับสากลนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็น เวทีที่เราจัดเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็แสดงความขอบคุณ รวมทั้งเป็นลักษณะของ knowledge sharing หรือว่า knowledge management ให้กับผู้สนใจในระดับอุดมศึกษาไม่ว่าจะเป็นมหาลัยภายในมหาลัยมหิดลเองหรือว่ามหาลัยข้างนอกนะครับหรือว่ามหาลัยอื่นที่สนใจที่จะผลักดันหลักสูตรให้ได้รับการ ยอมรับในในเวทีสากล ทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากว่ามหาลัยมหิดล มีความมุ่งมั่นที่จะเป็น world class university การที่เราจะเป็น world class ได้นั้นเนี่ยนะครับ พื้นฐานเลยที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ หลักสูตรของเรานะครับหลักสูตรของเราต้องได้รับการยอมรับในระดับเวทีสากลก่อน นะครับแล้วก็กระบวนการต่างๆได้ดำเนินการ ไปตามครรลองที่ มีการกำกับในมิติต่างๆที่มาตรฐานสากลได้มีการระบุ ไว้อย่างครบถ้วนนะครับเพื่อว่าเราจะได้มีความมั่นใจว่า สิ่งที่เราผลิตออกไปไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนะครับหรือว่างานที่เป็นผลงานวิจัยหรือเป็นนวัตกรรมที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานของเราในมหาลัยมหิดล จะเป็นสิ่งที่ได้รับการยอมรับในเวทีสากลนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ มหาวิทยาลัยมหิดลมีความมุ่งมั่นเช่นนั้นนะครับคราวนี้เนื่องจากว่ามันมีหลายหลายศาสตร์ มหาลัยมหิดลเป็น comprehensive university แต่ละศาสตร์ก็จะมีลักษณะของ third party ที่เข้ามา accredit อยู่ เพราะว่า หลักสูตรแต่ละหลักสูตรแต่ละศาสตร์นั้นเนี่ยนะครับจะมีองค์ประกอบแตกต่างกันไปบ้างในในรายละเอียด จะต้องมีคุณสมบัติมีมาตรฐานอะไรต่างๆที่มีการกำกับดูแลในมิติต่างๆซึ่งตรงนี้เองจึงทำให้มีลักษณะของ การ accredit ในเวทีสากลหลากหลายกระดานหลากหลาย ระบบ ซึ่งมหาวิทยาลัยมหิดลก็ได้ดำเนินการให้สอดคล้องกับศาสตร์ต่างๆเหล่านั้นยกตัวอย่างเช่นทางด้าน Business ของเราก็จะมีการได้รับการ accredit โดย เอ เอ ซี เอส บี นะครับทางด้านวิศวะเราก็ได้รับการ accredit โดย ABET ซึ่งเป็นที่ยอมรับในเชิงวิชาชีพทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ทางด้านดนตรีเราก็ได้รับการ accredit โดย องค์กรที่เราเรียกว่า Music ทางด้านการแพทย์ก็จะมีองค์กรที่เรายอมรับนับถือกันก็คือ World Federation of Medical Education เป็นตัวอย่างเป็นต้น สำหรับกรณีของหลักสูตรบางหลักสูตรที่ ไม่มี professional ที่จำเพาะเจาะจงเราก็ใช้ การ accredit โดย สมาคมหรือว่าเป็นลักษณะองค์กรก็คือ ASEAN University Network Quality Assurance เป็นผู้ที่จะมากำกับดูแลและให้การ accredit สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่มหาลัยมุ่งมั่นที่จะดำเนินการอย่างต่อเนื่องทั้งนี้ทั้งนั้นวิธีการต่างๆนั้นเนี่ยผม ขอให้ท่านรองสมภพได้ดำเนินการชี้แจงต่อไปครับ
นำเรียนท่านสื่อมวลชนอย่างนี้ครับว่า หลักสูตรอุดมศึกษาทุกหลักสูตรที่เปิดที่เปิดสอนในประเทศไทยเนี่ย ผ่านมาตรฐานของกระทรวงอุดมศึกษานะครับทุกหลักสูตรอันนี้คือมาตรฐานที่
พื้นฐาน
ถ้าไม่ผ่านมาตรฐานเนี่ยเปิดไม่ได้รวมทั้งของมหาวิทยาลัยมหิดลด้วยนะครับแต่ทีนี้มหามหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ย เนื่องจากว่าอย่างที่ท่านอธิการนำเรียนว่าเรามุ่งมั่นเป็นมหาวิทยาลัยระดับโลกนะครับ World Class University เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าหลักสูตร บางหลักสูตรของเราที่เป็นหลักสูตร หลัก เราน่าจะ ได้มาตรฐานระดับนานาชาติเพราะฉะนั้นเราก็เลยส่งไปเพื่อรับการประเมินจากองค์กร หน่วยงานในต่างประเทศในระดับโลกที่เขาให้การรับรองหลักสูตรนานาชาตินะครับซึ่งอันนี้วันนี้เนี่ยก็คือ หลังจากเราดำเนินการมา แปด ปีเนี่ยวันนี้เราทำได้ทั้งหมด ห้าสิบสาม หลักสูตร ซึ่งถ้าคิดเป็นร้อยละก็คือประมาณเกินเป้าก็คือร้อยละสิบห้านะครับของของหลักสูตรทั้งมหาวิทยาลัยแต่ถามว่าแล้วหลักสูตรที่เหลือเนี่ยเราก็ได้รับการเรียนรู้ร่วมกันนะครับไม่ใช่ว่าเราไม่ไม่ได้พัฒนาก็คือหลักสูตรที่ผ่านการประเมินจากองค์การนานาชาติก็นำเอาองค์ความรู้นำเอาวิธีการเนี่ยมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งก็คือกิจกรรมในวันนี้รวมทั้งเราได้เปิดให้ คณาจารย์ผู้บริหารในมหาวิทยาลัยในประเทศไทยอีกห้าสิบหกมหาวิทยาลัยเนี่ยเข้าร่วมรับฟังออนไลน์ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จะเกิด ก็ก็หลักสูตรที่ผ่านไปแล้วก็จะได้วิธีการของการพัฒนาหลักสูตรอย่างต่อเนื่องคือหลักสูตรเนี่ยต้องต้องนำเรียนว่าหลักสูตรการศึกษาในโลกปัจจุบันเนี่ยมันไม่หยุดนิ่งไม่ใช่ว่าได้วันนี้แล้วได้มาตรฐานได้วันนี้เนี่ย องค์ความรู้ต่างๆ skill ทักษะต่างๆที่ผู้จ้างงานสังคมต้องการเนี่ยมันเปลี่ยนตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการที่เขาได้ accredit วันนี้เนี่ยเขาก็จะได้วิธีการที่จะพัฒนาหลักสูตรของเขาต่อเนื่องเพื่อให้ตอบโจทย์สังคมประเทศแล้วก็ทั้งโลกนะครับเพราะฉะนั้นในโลกยุคต่อไปไม่มีพรมแดนไม่มีว่าอันนี้มหาวิทยาลัยไทยอันนี้มหาวิทยาลัยประเทศอื่นมหาวิทยาลัยไทยต้องเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่คนทั่วโลกสามารถที่จะเข้ามาเรียนแล้วคนที่จบจากมหาวิทยาลัยไทยก็สามารถไปทำงานได้ทัดเทียมคนอื่นที่จบจากมหาวิทยาลัยในต่างประเทศได้
ก็คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยมหิดลนะฮะก็มุ่งเน้นนะครับในเรื่องของการยกระดับวิศวกรรมศึกษานะครับของประเทศไทยนะครับให้เข้าสู่ระดับโลกให้ได้นะครับก็ที่ผ่านมานะครับคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลก็เป็นคณะวิศวกรรมศาสตร์คณะแรกนะครับในประเทศไทยที่ สามารถนะครับดำเนินการสำเร็จนะครับที่พร้อมกันนะครับได้รับรองหลักสูตรนะครับจากองค์กรระดับนานาชาติก็คือ เอ เบ อี ที นะครับซึ่งเป็นต้นทางจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก็เป็นที่แรกและก็ที่เดียวนะครับในประเทศที่ทำพร้อมกันทั้งหมด หก หลักสูตรนะครับตรงนี้เองเนี่ยนักศึกษาของเรานะครับที่สำเร็จจากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยก็จะสามารถเป็นพลเมืองโลกนะครับสามารถจะไปทำงานแล้วก็ได้ใบประกอบวิชาชีพเนี่ย ทั้งจากในสหรัฐอเมริกาและกว่า สี่สิบ ประเทศทั่วโลกเลยนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราก็เป็นเหมือนกับผู้นำหัวหอกนะครับของประเทศไทยที่จะพาให้การยกระดับวิศวกรรมศึกษาของประเทศเนี่ยได้ ขึ้นสู่ระดับโลกนะครับและเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็จะเป็นการยกระดับการศึกษาของประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะอย่างเรื่องเรื่องยิ่งเรื่องของวิศวกรรมศึกษา ซึ่งมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยก็จะเป็นมหาวิทยาลัยผู้นำนะครับที่นำร่องแล้วก็จะได้กระจายองค์ความรู้เนี่ยเป็นพี่เลี้ยงให้กับคณะวิศวกรรมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยต่างๆในประเทศของเราเนี่ยให้ยกระดับนะครับเรื่องของวิศวกรรมศึกษาให้เป็นที่ยอมรับในระดับโลกต่อไปนะครับซึ่งปัจจุบันก็มีโครงการนะครับที่สนับสนุนในเรื่องของการ ยกระดับการศึกษาของคณะวิศวกรรมศาสตร์เครือข่ายนะครับที่ในประเทศเรานะครับไม่ว่าจะเป็น มหาวิทยาลัยจากสงขลานครินทร์นะครับหรือว่า จากร่วมมือกับทางกระทรวง อุดมศึกษานะครับแล้วก็นอกจากนี้เราก็พยายามที่จะทำให้วงองค์ความรู้ของทางด้านการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเนี่ย ได้ส่งเสริมให้ทั้งในเรื่องของภาคอุตสาหกรรมของประเทศไทยนะครับให้ยกระดับขึ้นนะครับซึ่ง ABET จริงๆแล้วเป็นส่วนที่ เป็นฐานการรองรับนะครับซึ่งทำให้บริษัทต่างๆในระดับนานาชาติซึ่งหลายบริษัทเนี่ยมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องมี วิศวกรที่ได้รับการยอมรับนะครับในมาตรฐานระดับโลกเนี่ยก็สามารถที่จะมีความมั่นใจในบุคลากรของประเทศไทยนะครับทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ว่าเราสามารถผลิตนะครับวิศวกรที่ได้เป็นที่ยอมรับอยู่ในมาตรฐานระดับโลกเนี่ย สามารถจะทำงานให้กับบริษัทต่างๆทำให้มีโอกาสการลงทุนจากบริษัทข้ามชาตินะครับที่มีความต้องการวิศวกรชั้นนำในระดับโลกเนี่ยก็จะกล้ามาลงทุนที่เมืองไทยเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
และนี่นะคะก็คืองานอีเวนต์ดีๆที่ลูกปลานำมาให้คุณผู้ชมนะคะ ได้อัปเดตกันในปีนี้ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของรายการ IPM Update ลงแล้ว ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ